สวัสดีค่ะ แต้วนะคะณฐพรเตมีรักษ์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าสมการรอคอยมาก ๆ เพราะว่าก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่เป็นแฟนตัวยงของดิสนีย์เลยนะคะ โดยเฉพาะ Princess ทั้งหลายนะคะ ชอบมาก ๆ คือเรียกว่าโตมากับดิสนีย์เลยจำความได้เนี่ยจะชอบดัมโบค่ะ ตั้งแต่เด็ก ๆ เลย เพราะว่าเป็นเรียกว่าการ์ตูนที่มีทั้งความสนุกแล้วก็แบบ emotional ด้วย แต่ว่าแต้วน่าจะเหมือนมู่หลานละกัน เพราะว่ามู่หลานเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความแบบ เด็ดเดี่ยวในการที่จะแบบทำอะไรแล้วก็ฝึกฝน The Lion King ค่ะ เพราะว่ายังจำความประทับใจจากเวอร์ชันที่เป็นการ์ตูนได้ ตั้งแต่ที่ดิสนีย์ทำ Live Action เนี่ยก็ติดตามดูมาตลอด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ติดตามรอดูค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะที่ AIS 5G เนี่ยร่วมมือกับ Disney นะคะนำบริการ Disney Plus Hotstar มาให้คนไทยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง Channel นะคะ ที่จะมามอบความบันเทิงให้กับเราในช่วงนี้ค่ะ พิเศษเลยนะคะ แพ็กเกจรายเดือนค่ะกับ AIS ที่เดียวเท่านั้นนะคะ สมัครล่วงหน้านะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึง 27 มิถุนายนนะคะ พิเศษค่ะราคาเพียงแค่ 35 บาทต่อเดือนนะคะ จาก 99 บาทค่ะ พร้อมรับสิทธิ์เพิ่ม 1 เดือนนะคะ สมัครได้เลยค่ะ เพียงกดดอกจัน 111 แล้วก็โทรออกค่ะ ความพิเศษนี้ Exclusive only on AIS.